พระครูบาบุญปั๋น ชยานันโท แห่งสำนักสงฆ์บ้านลั๊วะ 14 หลังคา เป็นต้นแบบพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี วันนี้พระครูบาได้จัดงานบุญปอยข้าวสัง บำเพ็ญกุศลอุทิศไปหาคุณแม่อุ้ยบาง จินดาธรรม ที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยอายุ 95 ปี ณ ที่ชุมชนบ้านป่าตึง ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย งานปอยวันนี้ได้จัดเฮือสะเปาคำ อุทิศบุญกุศลไปให้แม่อุ้ยบางได้ขี่เรือสะเปาคำท่องไปสู่โลกของพระนิพพานในภพภูมิเบื้องหน้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสนอคำสอนที่สำคัญ และมีความหมายอันลึกซึ้งให้แก่พุทธศาสนิกชน เพื่อให้พวกเราปฏิบัติต่อบุพการีด้วยความกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญและบทบาทอันยิ่งใหญ่ในการพัฒนาจิตใจ และสร้างความสุขในชีวิตของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนและประสาทคำสอนที่สำคัญให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลก เพื่อให้พวกเราเข้าใจและปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาในทางที่ถูกต้องและเหมาะสม หนึ่งในคำสอนที่สำคัญคือคำสอนเรื่องความกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญอันยิ่งใหญ่ และเป็นที่ยอมรับในสังคมพุทธศาสนิกชน และอย่างกว้างขวางในวัฒนธรรมอื่นๆ ด้วยกัน ความกตัญญูกตเวทิตาเป็นการปฏิบัติต่อบุพการีที่สำคัญอย่างหนึ่งในพุทธศาสนิกชน ซึ่งหมายถึงการแสวงหาความบริสุทธิ์ และความรู้สึกผิดกับตนเองและกับสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติตามความกตัญญูกตเวทิตา เป็นการใช้กำลังจิตใจในการเรียนรู้ และปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่อพัฒนาให้คุณธรรม และคุณภาพชีวิตของเราเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขและเจริญประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต การปฏิบัติตามความกตัญญูกตเวทิตา เป็นทางที่ทำให้เรามีความสุขและความสำเร็จในชีวิต จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาเป็นบุคคลที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่เป็นสิ่งดีและมั่นคง เราจะได้รับทราบกันว่าพระครูบาบุญปั๋น ชยานันโท แห่งวัดลั๊วะ 14 หลังคาที่เป็นสำนักสงฆ์ที่โด่งดังไปทั่วประเทศ ภายใต้ชื่อเสียงของพระสิงห์หนึ่งหินแร่เหล็กไหลหนึ่งเดียวในโลก และพระสงฆ์รูปนี้ยังได้จัดตั้งกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือสังคมอีกหลายด้าน ทั้งด้านการศึกษาของเยาวชน ด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเป็นอีกบทบาทหนึ่งของพระสงฆ์ในประเทศไทย ที่ท่านอาจจะยังไม่เคยรับรู้มาก่อน